สวัสดีครับ มื้อนี้ผมช่างเพียวนะครับเนาะ สิมาแจ้งข่าว ข่าวร้าย ข่าวร้ายนะครับเนาะ ข่าวร้ายเลยล่ะ สำหรับผมที่สิแจ้งไปนี่ว่าเป็นข่าวร้ายที่มีคนมาแฮ็กข้อมูลไลน์ผมครับผม มีคนมาแฮ็กข้อมูลไลน์ผม แล้วถ้าไลน์ผมนี่ทักไปคุยกับผู้ใดนะ หลอกให้โอนเงินนะ อย่าไปเชื่อครับ ต้องโทรมาเบอร์ผมเท่านั้น เบอร์ผมที่ใช้อยู่ปัจจุบันคือเบอร์ของผมเองนี่ ผมสิรับเองเลยเนี่ย 0837865160 0837865160 โทรมาอย่างเดียวครับ อย่าไปแอดไลน์ทั่วทีปทั่วแดนครับผม เขาแฮ็กข้อมูลไลน์ผมไปแล้ว เพราะว่าแต่ก่อนนี่ผมใช้อีกเบอร์หนึ่ง โปรไฟล์มันจะคล้ายๆ กัน ชื่อมันจะคล้ายๆ กันเลย แล้วผมบ่อยากให้เอฟซีที่เขาไปติดตามในยูทูบนี่ เขาไปแอดไลน์ แอดไลน์ไปแล้วบัดนี้ไปคุยนะ หลอกให้โอนเงินนะ อย่าแท้ๆ ครับผม โทรมาเบอร์ผมก่อนเลย 0837865160 โทรมาปรึกษากันก่อน ผมก็จั่งสิให้แอดไลน์เบอร์ใดเบอร์ใดบัดนี้ มันมีมิจฉาชีพครับ เข้าไปแฮ็กข้อมูลผมแล้วตอนนี้ ขอให้มันฉิบหายครับ พวกที่มันบ่ซื่อบ่สัตย์ หากินปัญญาของผู้อื่น ทำนาบนหลังคนนี่ครับ ขอให้มันฉิบหายครับ พวกนี้ พวกจัญไรเนี่ย พวกบ่มีความสามารถนะครับเนาะ เอาตรงๆ โลด ให้มันฉิบหายโลดพวกนี้ บ่มีปัญญานะครับ หาแอบอ้างกินของผู้อื่นไป ผมฝากไว้ก่อนเลยนะครับเด้อ อย่าไปแอดไลน์ไปทั่วทีปทั่วแดน ให้โทรมาคุยนำผมก่อน ผมจั่งสิให้แอดไลน์มาหาผม ถ้าไลน์ผมทักไปหาผู้ใดระวังแท้ๆ ผมนี่สิบ่ทักแอดไลน์หาไผก่อนก็แล้วกัน อย่าแท้ๆ ครับ ต้องคุยนำผมก่อนเด้อ โทรมาเบอร์ผมก่อน เป็นข่าวร้ายที่สุดเลยครับนี่ ผมก็ยังจักสิเฮ็ดจั่งใดนี่ตอนนี้ ผมยังงึดอยู่นี่ว่าซุมที่มันแฮ็กข้อมูลไปนี่ มันหากินแนวอื่นบ่ได้บ่ ช่วงนี้เป็นเศรษฐกิจแบบวุ่นวายครับ โควิดเข้ามานี่ ระวังเลยครับตอนนี้ คนเฮาน่ะ มันหากินทุกรูปแบบครับผม มีแต่ซื่อกับบ่ซื่อ ฝากไว้นะครับเด้อ ระวังไว้ครับ ระวังไว้ อย่าเชื่อ ให้แชร์ต่อๆ กันไปครับ ให้แชร์บอกกันเลยครับ กดแชร์นะครับ แชร์บอกกันเลย ระวังครับ ที่สำหรับเอฟซีเนาะครับเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตามครับผม